สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ Mali Love Tarot ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ลองเช็คนะคะ Pick a Deck นะคะ ลองดูกันว่า ค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนนอนเขาคิดถึง เราไหมนะคะ แล้วก็คิดถึงแบบไหนนะคะนะค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมคนนั้นเลือกจากสัญลักษณ์หรือว่าหน้าไพ่ที่คุณชอบได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านกันค่ะ เดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ค่ำคืนนี้ใครคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณไหมนะคะ คิดถึง ไหมค่ำคืนนี้ ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะคะ คนคนนี้นะที่เราคิดถึงนะคะ เขาออกมาเลยสามใบ เขาคิดถึงเราไหม ยังไง บอกมาสิ คำพูดก่อนนอนที่เขาอยากจะบอกเรา คือข้อความว่า อะไรขอสองข้อความ คำพูดก่อนนอนที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ อืม คนคนนี้ แหม รู้สึก คุณรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยมีคนอยากที่จะบอกรักคุณอยู่นะ <laughs> ดูสิคะ เหมือนใครคนเนี้ยที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาอ่ะมีอะไรอยากจะบอกคุณนะแล้วมันจะเป็นข้อความที่น่ารักน่ารักที่ทำให้คุณน่ะแก้มแดงแบบนี้เลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นข้อความที่แบบบอกรักก็ได้นะ อืม ก่อนนอนเขาทำอะไรรู้ไหมเขาก็สวดมนต์ไหว้พระ คนนี้เป็นคน เอ่ออยู่ในศีลในธรรมนะคะอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยคนที่คุณคิดถึงนะเขาอยู่ในศีลในธรรมเขาก็เป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วเขาก็สิ่งที่เขาทำเป็นประจำเลยนะคะก่อนนอนเขาคิดถึงคุณและในค่ำคืนนี้เขาอยากจะส่งข้อความน่ารักน่ารักมาหาเราด้วยนะคะเป็นข้อความบอกรักเนี่ยนะคะเห็นไหมเขาจะอยากจะที่จะแบบ ส่งข้อความมาหาเรานะคะ อาจที่จะแบบ เอออยากจะเป็นแชทก็ได้หรือว่าเป็น เป็นการโทรมาหานะคะ หรือว่าฝากใครมาบอกเนี่ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะมีความเชื่อว่าเขามีความรักแน่นอนเลยนะคะ ให้กับเรานะคะ เห็นไหมคะ เป็นข้อความที่น่ารัก เพราะเขามองเราอ่ะ ดูเป็นเราเป็นคนที่สวย แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่เขาทำ แต่จริงๆแล้วน่ะ เหมือนมันจะเป็นคำพูดหวานๆก่อนนอน เหมือน เหมือนคนคุณเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่า สิ่งที่เขาเคยทำให้คุณน่ะบ่อยๆก่อนนอนน่ะ อาจจะแบบ Good night kiss หรือว่าแบบว่าเออหลับฝันดีนะคะที่รักอะไรเงี้ยหลับฝันดีนะคะอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นข้อความที่คุณน่ะ น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นข้อความแบบ แบบเดิมอ่ะ เพราะเขาจะเป็น อาจจะเป็นข้อความใหม่ๆ คำพูดใหม่ๆ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เขาทำแบบเนี้ย สม่ำเสมออยู่แล้วนะคะนะ อืม นี่สิ แล้วค่ำคืนนี้แหละ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ เนี่ย ไปดูดวง เขาอาจจะชวนเราไปดูดวงก็ได้นะคะ ไปดูดวงเรื่องความรักแหมวันวาเลนไทน์ คุณคือคนในฝันนะคะ อืม นี่ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะพูดคุยกับเรานะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการ กด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะ ไปต่อกันกองที่สองนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ เขา ก็ดอกกองกระต่ายนะคะ ค่ำคืนนี้ ใครคนนั้นคิดถึงเรายังไงบ้างนะคะ คิดถึงเราบ้างไหมนะ แล้วก็คิดถึงเราแบบไหน มีข้อความอะไรอยากจะบอกเราบ้างไหม นะคะ วันนี้ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณคุณด้วยนะคะ แล้วก็ข้อความที่เขาอยากจะบอกเราในค่ำคืนนี้คืออะไร จะเป็นข้อความแบบไหนนะคะ เราลองมาเช็คกันดู ข้อความที่เขาอยากจะบอกเรา สองข้อความ แม่ ก่อนนอนคืนนี้ดูเหมือน ดูเหมือนเขาจะเช็คดวงก่อนนอนด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบ คนที่ชอบแบบ เช็คดวงหรือว่าดูดวงอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เหมือนดูไพ่ยิปซี หรือเขาอาจจะคิดอาจจะอ่านหรือว่าเช็คหรือว่าดู YouTube หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นหมอดู <laughs> แล้วเขาก็เลยเข้ามาดูคลิปของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่อ่านไพ่เหมือนมะลิก็ได้นะคะ ใช่ไหม เนี่ย เขาจะไปดูเรื่อง เขาอาจจะเช็คดูเรื่องการงานของคุณนะคะ อืม ก่อนนอนคืนนี้ เขาคิดถึงเราไหม คิดถึงมากๆเลยนะคะ ภาพนี้เป็นเหมือนภาพคนที่แบบใส่ชุดแต่งงานเลยเนาะ เขาอาจจะเช็คดูก็ได้ว่าเราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันไหมนะคะ เขากำลังคิดถึงเรื่องการแต่งงานนะคะ การมีครอบครัวนะคะ เรื่องของคุณนะคะ เขาอยากจะให้มันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากจะได้แบบ อยากจะแต่งงาน อยากจะมีงานแต่งงานแบบนี้แบบนี้ อยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขานะคะ เขาอาจจะสวดมนต์ขอพร ก่อนนอนก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำ อาจจะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ก่อนนอนนะคะ เนี่ย แต่เขาคิดถึงการมีครอบครัวมากๆเลยนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะเอารูปเก่าๆของคุณนะคะ หรือว่าของของคุณมาดูนะคะ ว่าเอ๊ะรูปตั้งแต่สมัยตอน เด็กตอนสาวๆหรือตอนอะไรเงี้ยคะ เขาก็เอามาดูอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม ก็มีความคิดถึงมากๆนะคะ มีความคิดถึงมากๆเลย แล้วเขาก็คิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่เก่งมากๆ เก่งรอบด้านเลย แล้วเรามีพลังมหัศจรรย์ที่ดึงดูดเขามากๆ เขาอ่ะไม่อาจที่จะแบบละสายตาไปได้เลย ก่อนนอนอ่ะเขาก็ต้องเอารูปของเราอ่ะขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ เสพติดมากๆเลยนะคะ เนี่ยที่ ก่อนนอนก็ต้องดูรูปของคุณก่อนนะคะ นะ อ่ะ แล้วก็มาดูซิข้อความ ของข้อความที่เขาอยากจะบอกถึงเราก่อนนอนคืนนี้ รอหน่อยนะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่าคะนะ เนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็เลยได้ได้แค่แบบดูรูปอะไรเงี้ยนะคะ ความรักที่ร้อนแรง ก็คืออย่าใจร้อนให้รอหน่อย ให้ให้ให้รอเขาหน่อยนะคะ คือเขาอาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้ หาเงินหาทองอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่เขามีความคิดนะคะ ที่จะมีครอบครัวกับเรา มันสร้างครอบครัวไปกับเรานะคะ เขาทำทุกอย่างเพื่อที่ทำให้เรามีมีครอบครัวด้วยกันนะคะ เขาคิดถึงการสร้างครอบครัวกับเรานะคะ นะ แล้วก็ข้อความที่เขาอยากบอกว่าเออให้รอเขาก่อนนะ ให้รอเขาก่อน รู้ว่าความรักของเราน่ะมันร้อนแรง มันแบบ มันอยากที่จะอยู่ด้วยกันเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะแบบเออรอหน่อยอะไรประมาณนี้นะ นะคะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใจไปหาคนอื่นนะ อะไรประมาณอย่างนี้เลยค่ะ ดูแบบหวงๆด้วยนะคะ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ กด subscribe และแชร์ให้กับมารีด้วยนะคะ ไปต่อ กับกองที่สามนะคะ มารีขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่ได้กองที่สามนะคะ ค่ำคืนนี้ ใครคนนั้นคิดถึงเราไหมคะ เขาคิดถึงเราเรื่องอะไรนะ ค่ำคืนนี้ ก่อนนอนคืนนี้ คิดถึงเราเรื่องอะไร และมีข้อความอะไรที่อยากจะให้เรารู้นะคะ ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะคะ รับแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆไปนะคะ มาริจะส่งต่อพลังงานบวกให้กับทุกๆคนเลยนะคะ อืม อ่ะเขาอยากมาสาม คนคนนี้มีอะไรอยากจะพูดเยอะนะคะ เขาอยากมาสามก็เอาสาม ก่อนนอนคืนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรเรา คิดถึงเราบ้างไหม โอ้โห ดูน่าเอ็นดูนะคะ คุณและเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาคิดถึงเรามากๆเลยนะคะ คุณอาจจะอยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้นะคะ ดูผู้หญิงจะอยู่ปารีส กรุงเทพ อยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละที่นะคะ หรือถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกัน คุณก็ไม่ได้สามารถที่จะมาเจอกันได้ง่ายๆ อาจจะได้เจอกันเฉพาะตอนที่แบบมาทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ นะ แต่ดูโดยโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่กันห่างไกลกันมากๆนะคะ คิดถึงกันมากๆเลยนะคะ อยากพาคุณไปเที่ยว คิดถึงอ่ะ ดูรูปคุณตลอดเลยนะคะ ดูรูปคุณตลอดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบ เอาสายตาออกจากคุณได้เลยนะคะ อยากที่จะดูแล อยากจะเปย์ อยากจะรู้สึกแบบอยากดูแลเรา อยากพาเราไปเที่ยว อยากเปย์เรานะคะ อยากมีเวลาให้เรา อยากมีเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันกับเรา เขาแอบส่องแอบมองเราตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะทำอะไรแม้แต่ขณะหลับใช่ไหมคะ เขาก็แอบส่องแอบมองเราตลอดเลยนะคะ เขาไม่ไปไหนนะคะ เขาจะมี เขามีคุณแค่คนเดียวนะคะ จะไพ่ไปในชัวร์ มีเราแค่คนเดียว เราไม่ต้องกังวลไปนะ เขามีความพยายามที่จะ ให้เรานะคะ อยู่กับเขานะคะ เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะเอาชนะเราให้ได้แหละ ต้องการที่ที่จะมัดใจเราไว้ให้ได้ ถ้าเรากำลังจีบกันอยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็จะพยายามที่จะให้เราอะไปชอบเขาให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาอะรักเรามากๆนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาก็คิดว่าเราอะ อาจจะแบบ หลับไปแล้วหรือยัง หลับอยู่หรือเปล่า เวลานอนคงจะแบบน่ารักน่าดูเลยอะไรแบบนี้นะคะนะ เขาอยากได้มาครอบครองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคิดถึงมากๆเลย อยากไปเจอนะคะ อยากไปเจอ อยากพาไปเที่ยวนะคะ นะ แล้วก็เขามีข้อความที่อยากจะบอกเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นั่นก็คือ อยากเป็นแฟนมากๆนะคะ กลุ่มเนี้ย เซอร์ไพรส์นะคะ อืม เขามีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะ อืม เพราะว่าเขาต้องการเรามากๆ เขาไม่จะไม่ไปไหนแล้วเนี่ย เขามีอะไรที่จะให้เราด้วย วันวาเลนไทน์เนี่ย คิดว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าของขวัญมาให้เราแน่ๆเลยนะ เขิน อืม เวลาเขาคุยกับเรานะ เขาเขินเรามากเลย กฎแรงดึงดูดนะคะ เหมือนเขาอะ เชื่อว่าคุณกับเขานะคะ มีแรงดึงดูดกันมากเลย คุณกับเขานะคะ อาจจะแบบว่า ถึงแม้ว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าอยู่กันคนละประเทศนะคะ ก็มันทำให้ไม่อาจ คือแบบมันสามารถที่จะดึงดูดเข้ามาหากันได้ คนที่มีเคมีค่อนข้างตรงกันนะคะ ทำให้เขานะไม่สามารถที่จะ ไปไปชอบคนอื่นได้เลย นอกจากเรานะคะ เนี่ย แล้วก็อยากที่จะมาหาเรามากๆเลย อยากเปย์ อยากมีเวลาให้ อยากได้เรามากๆเลย อยากที่จะเอาชนะใจเรามากๆเลยในคืนนี้นะคะ แล้วเขาก็ยังคิดด้วยว่าเขาอยากจะเซอร์ไพรส์เรานะคะนะ ด้วยของขวัญแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ แหม กลุ่มนี้น่ารักเชียวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ รับแต่พลังงานดีๆไปนะ กด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน กองที่ดี ไปดูซิว่า ในค่ำคืนนี้ ใครคนนั้น มีอะไร อยากที่จะบอกเรานะ ใครคนนั้นของเรา เขาเป็นใคร เขาอยากจะบอกอะไรเรา คิดถึงหน้าเขาคนนั้นไว้นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเราคืออะไร ขอสักสองข้อความนะคะ กลุ่มเมื่อกี้ติดมือ แสดงว่าเขาแบบ เขาอยากจะบอกไง เขาอยากจะบอกเยอะ กลุ่มนั้นน่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบพูดเยอะก็ได้ หรืออาจจะไม่พูดเยอะ แต่มันมีข้อความที่เขาอยากบอกมากมายนะคะ อืม แหม อยากจะบอกคุณเป็นเพลงเลยนะคะ เวลาที่เขาอ่ะฟังเพลงอ่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ และในคืนนี้เขาฟังเพลงก่อนนอนนะ เขาฟังเพลงก่อนนอน และเพลงน่ะก็ทำให้เขาอ่ะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร ต้องเป็นเพลงแบบหวานแหววเลิฟรักรัก อืม ฟังไปแล้วก็เขินไปด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงเรามากๆเลย โอ้โห เพลงมันโดนใจ ฟังเพลงอะไรอยู่เนี่ย เพลงมันโดนใจ อื้อหือ เพลงเกี่ยวกับความรักแน่นอนนะคะนะ อืม เพลงเกี่ยวกับความรัก คนนี้น่ะ เป็นคนที่ เขาอ่ะ ชอบคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าเขาชอบคุณนะคะ มันเป็นเหมือนกับการที่ถ้าอีก มีจะมีสองกลุ่มเนาะ กลุ่มหนึ่งก็คือยังไม่ได้เปิดเผยกันเรื่องของความรักนะคะ ยังไม่ได้บอก เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บคุณไว้ในใจคนเดียวนะคะ ยังไม่กล้าบอกนะคะ ได้แต่ฟังเพลงเหงาๆไปนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณไปนะคะนะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่มีความรักให้กับกันแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วนะคะ พอฟังเพลงแล้วก็รู้สึกหึงหวงกันขึ้นมานะคะ เป็นเพลงอะไรที่แบบอาจจะเป็นเพลงที่เคยแบบ ที่คุณน่ะกับเขาน่ะเคยเคยมีประสบการณ์ร่วมกันนะคะ มันโดนน่ะ มันโดนใจ เป็นเพลงที่โดนใจมากเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นเพลงที่กับความรักนะคะ เก็บไว้เหมือนเขาจะฟังแล้วก็รู้สึกแบบ มีความหึงความหวงคุณขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ จากกลุ่มนี้เนาะ จะแบ่งเป็นสองเคสนะคะ แหม ฟังเพลงก่อนนอนแล้วก็คิดถึงเรานะคะ แล้วก็มีอารมณ์ต่างๆจ้ะ อ่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเรา คิดยังไงกับเรานะ อืม เขาอยากรู้ค่ะ ว่าเราคิดยังไงกับเขา เราอะชอบเขาบ้างหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ แต่เขาชอบเราแน่นอนนะคะ ชอบเราแล้วก็เก็บไว้ในใจนะคะ แล้วก็เก็บแล้วก็หวงแหนไว้ด้วยนะคะ ฉันรักคุณนั่นเห็นไหมคะ เขารักเราเขารักเรามากๆเลยนะคะ ทั้งข้อความทั้งไพ่ก็ออกมา แมทกันเลยนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะเก็บไว้ในใจนะคะ เขาอยากจะรู้อะว่าเราอะคิดยังไงกับเขา บางทีคนเนี้ยเขาอาจจะไม่กล้าพูดนะคะ หรือบางครั้งเขาอาจจะใช้เพลงในการสื่อสารมาหาเราด้วยก็ได้นะคะ ว่าอาจจะส่งเพลงมาให้คุณว่า เออคิดยังไงกับเรา มีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบว่าเออจะชอบเราบ้างไหม เป็นแฟนกันไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อืม โดน โดน ซึ่งมันเป็นเพลงที่โดนใจมากๆเลย แล้วถ้าเขาส่งเพลงมาให้คุณน่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบโดนใจ <laughs> โดนใจมากๆเลย เช่นเดียวกันนะคะ แหมน่ารักเชียวนะคะคู่นี้นะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับมารีนะคะ เป็นกำลังใจให้มารีด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ